ไปป่ะพ่อหนุ่ม
ครับผม
ไปจกสายไฟกับพี่ป่ะน้อง
โอ้ได้สิครับป่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวพาผมเกมแล้วกัน
เนี่ยไอ้นี่
นี่ไป เอาว่ะอันนี้คืออ๋อยิง ยิง ยิงเฮ้ยยิง ยิงยิงยิง
เกี่ยว
ยิง โอ้โหสามคันครับพี่น้องครับ เฮ้ยนานโดนเอ้ย ยืดโดนแล้วเอ้ยคิดว่าผมจะรอดหรือเปล่าคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับไปดูกันในคลิปไปเลยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
ผมจนนะครับผมไม่มีตังค์ขอตังค์กินข้าวหน่อยไหม
ได้เลย
เนี่ยคนเนี้ยผมขอตังค์ตั้ง500ได้ไหมครับ
เอาไปขายอ่ะ
โอ้โหให้สายไฟมาอย่างดีเลย
แน่นอน
โอ้ขอบคุณมากพี่ชาย <laughs> ได้สายไฟมาเว้ยสายไฟมาเท่าไหร่นี่
จกสายไฟดีกว่าไปป่ะพ่อหนุ่ม
ครับผม
ไปจกสายไฟกับพี่ป่ะน้อง
โอ้ได้สิครับป่ะ
ได้เลยพี่ยืมรถคนอื่นก่อน พี่หน้าด้านพอตอนนี้ ไปเลยนะพี่ต้อง
พี่นาดานไปจกสายไฟก็ได้วะ
พี่อยู่อู่ช่างปะเนี่ยพี่ไม่น่าใช่คนละคนแน่นอนเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เอ๊จกสายไฟ เดี๋ยว
ครับ
ครับ
พี่มีรถแรงๆสักคันให้ผมยืมไหมพี่
มีครับมีครับ
ขอยืมสักคันได้ไหมพี่เดี๋ยวผมให้ค่าพาวหรือค่านี้ก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวเอาคันนี้ไปได้
ได้ครับผม
ไอ้ใจดีมากเลย
เกินไป
ตั้งกี่บาทอ่ะ
พี่มานี่คุยยาวนะบอกให้ ไหนพี่
โอ้ทับหัว
เค
Okay.
เท่าไหร่พี่
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาไปใช้
ได้พี่เชิญเลยพ่อหนุ่ม
โอ้ยสุดยอด
โอ้
เชิญเลย
สุดยอดมากสุดยอดมากไปฮะเรา คาดเข็มขัดด้วยคาดเข็มขัดด้วย ไอ้เมฆเดี๋ยว
เร็วไหมวะ
พี่ส่ง GPS ให้แล้วกันไอ้นี่ไปจกสายไฟฮะ
เร็วไหม เร็วไหม
อุ้ยมันก็แค่นะมันก็160กว่าเองนะ
พี่ว่าหนีได้ไหม
โอ้ยผมว่าไม่ได้ว่ะ
ฮะ
ทำไมมันอืดจังเลยอ่ะอันนี้มันเร็วสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
คืนดีกว่าไหม
เออ
เปลี่ยน ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
จกเลยจกเลยดูติมอยู่ดูติมอยู่
โอ้ อะไรครับอะไรครับ
แม่กินของกินอร่อยมากเลยตอนนี้
จะเร็วก็เร็ว
เออ
เป็นดีกว่ามีเรื่องมาอีกหาว่าเราเรื่องมาอีกเลย
อยู่ไหนวะเจ้าของอยู่ไหนวะเจ้าของอยู่ไหนวะ
นู่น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 ป่ะนู่นนู่นนู่น ขวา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 ข้างหลังเราใช่ป่ะน่ะนู่นนู่นเสื้อสีชมพูอะ
เนี่ย ชมพูเหรอขาวไม่ใช่
ขาวขาวแต่ว่ายืนข้างๆสีชมพูใช่ป่าวะ
วันนี้เอาไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
คนละคน
ไปไปไป
ไปพี่
ไปไป
ขึ้นลูกพี่ขึ้น
ขึ้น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 
เร็วเร็วพี่ทำตอนที่โอ้ตำรวจเจ็ดโอ้อย่างชอบ
โอ้โห แล้วแบบนี้นี่ยังไงนี่ถ้าโดนจับนี่โดนหนักปะเนี่ย
หนักเลย
เฮ้ยหนักเลยเหรอ เอาจริงดิ
ดูรถก่อนขอดูรถก่อนเอ้ยอย่างนี้แหละผมชอบ
เฮ้ย
ดูการหลบหลีกผม
ได้เดี๋ยวดูทางให้เดี๋ยวดูทางให้ก็ได้
เดี๋ยวดูการหลบหลีกผม
ได้
โอ้โหเย้เก้เย้เก้
อะไรตกแมปหรือไง
เปล่า ความเร็วมันได้เฉยๆพี่ชาย
เฮ้ยโอ้โห
เย่เอาดิ เย้เก้
ผมว่าถึกนะผมว่าถึกนะ
ระวังตกไหนระวังตกไหน
เอา
เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี
เดี๋ยวนี่ไง
อยู่ครับผม
นี่ไงโอเค
เกฟที่จริงผมกะจะสร้างห้อยพี่นะวันเนี้ย
เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบเว้ยเย็ดเค ได้เฉยโอ้โหมือกูไวไวโคตร สายไฟกูได้แน่นอน สายไฟ
ติดแล้วพี่
กูได้แน่นอน
ได้นะ
ได้นะได้
เออ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้
พ่อมาละ
เจฟวันไหนพี่เล่น
ฮะ
Free Fire อ่ะ
มาแล้วพี่
โอ้โหมาไวมากมาไวมากมาไวมาก
ไหนพี่เล่น Free Fire
มาแล้ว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 
ทางขวาบน ขวาบน
ตอนนี้ผมจะนั่นอ่ะพี่ผมจะสร้างห้องให้พี่อ่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวพี่เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น
ได้ไหมได้ไหม
ไปไปไป
ไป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 เอ้เฮ เอ้เฮ ได้เฉยได้เฉย โอ้แม่งคาดเข็มขัดก่อนมาได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อนี่คุณให้ผมเท่าไหร่นะ10ใช่ป่ะก่อนหน้านี้10ใช่ป่ะ
10อ่ะ
อ๋อตอนนี้ได้มา4แล้ว
โอ้โชคดีพี่หัวโตแน่เลย
โอ้ย อ่ะถั่วโตไม่เอาไปเก็บเซฟก่อนมั้งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปเก็บกันมั้ง
กลัวอะไรพี่แค่สายไฟ
สายไฟโดนที่เท่าไหร่
เส้นละ2 วัน2 นาทีมั้ง
เส้นละ2 นาทีโอ้โห14 เส้นนี้ล่อไปเท่าไหร่วะเนี่ย28 นาที
หลบ หลบหนีอีก10พี่
หลบหนีอีก10โอ้โหจะเลินแล้วไหมล่ะ
ครับพี่
ผมว่านะเอาไปเก็บเถอะ
เอาหน้าพี่ไม่โดนหรอกมากับผมอ่ะ
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นคอยิ่งเคสอยู่
แน่นอนพี่ แน่นอนถ้ามีน้อยมันไม่ตื่นเต้นพี่หนีไม่สนุกหรอก
อ๋อถ้าต้องมีเยอะๆใช่ไหม
เก็บ
ใช่ใช่มันจะ
กูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด
ใช่มันจะกดดันให้แบบว่ามึงต้องให้พากูรอดอะไร
เอออย่างงี้น่าระทึกน่าระทึก
เก็ บ
เงี้ยเออเห็นไหม
นี่พี่เกมเงียบไปแล้วครับจังหวะ
ถ้ามีโอ้ยสองสามเส้นแล้วหนีแทบตายไม่เอาไม่เอาตำรวจมันน่าเบื่อ
ตอนนี้พี่เกมเงียบไปแล้วครับจังหวะนี้
เออ
ตำรวจเขาต้องมึงหนีกี่เส้นเนี่ยมันถึงหนีขนาดนี้เนี่ยเห็นไหม
ไม่มีเสียตอนรับครับ
เห็นว่าเออเจ๋งว่ะ เอาง่ายๆคือผมว่าไว้ใจคุณยังไงคุณเนี่ยผมคิดว่าคุณเนี่ยจะโชกโชนแน่นอนเรื่อง
พา
ขโมยสายไฟ
เกมแน่นอนไม่ต้องกลัว
อ่าฮะเนี่ยได้พูดใหม่ดิ
พาเอ้ยเชื่อผมพี่เชื่อผมเลย
ไม่เอา จริงเปล่า
จริงจริง
เดี๋ยวพาผมเกมแล้วกัน
เนี่ยเอ้ยเนี่ย
นี่ไป
เออดีที่จริงนะคือ
เอาว่ะอันนี้คืออ๋อยิงยิง ยิงเฮ้ยยิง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 
เปี ยว
ยิง
เปียว
ยิง
เปียว
ยิง ยิง
เปียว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 
ยิง ยิง ยิงยิงโอ้ยโอ้โหแม่งยิงโอ้โหโอเค
อุ้ยเฮ้ยไม่ติดพลาดตัวเดียว
โอ้โหตายห่าแล้วได้นะผมได้
มาละ
คือพลาดแล้วคือพลาดแล้วมันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เอารถเหรอ เจ็บ ไม่ได้เลยแล้วเจ็บด้วย
โอ้โห
พลพลาดเลยเหรอ
มา
ดูถ้าพี่เกพลาดขึ้นมานี่มีงานเข้าอ่ะตอนนั้นถ้าพี่เกพลาด
แล้ว โอ้ย มันช้าเหมือนกันนะยิงช้าโอ้โหปืนอะไรก็ไม่รู้ นิดเดียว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  เอออย่างงี้สิรีบขึ้นเนี่ยโอ้โหวิ่งขึ้นไม่ได้นี่ไง โอ้โห ดูลักษณะการที่แบบโดดแล้วก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย
รถโคตรถึกเลย
เออทำไมมันถึกขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยไปดูปั๊มก่อน
ทนแรงขนาดนั้นอะ ถ้าเป็นแลมโบนี่เรียบร้อย
ก็คันนี้แก่งเกาะเต็ม มันปั๊มตำรวจเลยไหมพี่
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ ปล้นธนาคารว่า โอ้ต้องทำเยอะเลยนะ นี่
ไปทำที่แฮกมา
โอ้บ้า
รู้ป่ะโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้มือกูไวจิ๊บหายเลยกูบอกให้โอ้ย 7K อะไรขนาดนี้วะเนี่ยกดโอ้โห no one no god อีกแล้ว
อย่างงี้ดิ
โอ้โห no one no god อีกแล้วจังหวะนี้
จริงว่า
เมื่อกี้คุณทำอะไรคือยิงเหรอหรือว่าอะไร
สี
ยิง
โอ้ยผมนี่กดเลขโอ้สบายมือเลยอะ โอ้โหทุกคน
เมื่อไหร่จะมา
คือแม่งตื่นเต้นเอาง่ายคือตื่นเต้นมาก
โอ้โห
โอ้โห
โดดเลยพี่เก็บใจ
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้น
ก็โตเลย ต้นต้นต้น
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คุณตำรวจครับใจดีๆผมนะ
โอ้สามคันโอ
โอ้โหสามคันพ่อแม่มึงเลยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
้
โอ้โหสามคันครับพี่น้องครับ โอ้โหเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วหนีหนีหนี โอ้ยมาสามคันเลยตามหลังตายตายกูตาย คุณตำรวจครับใจดีผมหน่อยนะครับผมเพิ่งมาขับเอ้ยผมเพิ่งหัดครับเอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกระตุกกระตุก
กระตุกปะกระตุกปะ
กระตุกมากกระตุกมาก โอ้ยคุณตำรวจครับใจดีโอ้ยอย่าปั๊มผมนะอย่าปั๊มผมนะ อุ้ยโอ้โหแลมโบไอ้เละเอ้ยเกือบไปแล้ว
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอ้ย โอ้ยตื่นเต้นอ๋อ โอ้ยชนไปหนึ่งดอกเอ้ยเอาแล้วโดนผมโดนแน่ๆ คุณพี่ตำรวจเอ้ยใจเย็นใจเย็นคุณพี่ตำรวจ เอออุ้ยปั๊มตำรวจ ตาย ตายการที่เราบัมครั้งหนึ่งอ่ะตำรวจยิงแน่ตำรวจยิงแน่ เฮ้ย เฮ้ยนานโดนเอ้ย ยืดโดนแล้วเอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยพี่
พี่เต็มตัวนะ
เต็มตัวไงเต็มตัวหนี
วิ่ง
วิ่งตรงไหน
พร้อมนะเดี๋ยวผมบอกให้ดูก็
ตรงไหนตรงไหน
ระวัง
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย โอ้ยสี่ล้ออุ้ย อุ้ยสามล้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
พร้อมนะ
เดี๋ยวนะ ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงไหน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  ฮะฮะฮะ
ลง อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเดทหรือเปล่าวะกูไปแล้วกูวิ่งแล้วครับจังหวะนี้ใส่ตีนหมา <laughs> ใส่ตีนหมา เร็วๆจิวะมันทำไมวิ่งช้าจังเลยวะเฮ้ยเร็วๆดิกูตื่นเต้นกูกลัวโดนจับจริงๆดูข้างหลังนี้มันมาใครวะเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยขาวๆวะตำรวจวิ่งตามเฮ้ยกูไปแล้ววิ่งช้าเว้ย เฮ้ยทำไมวิ่งช้าจังวะ เชี่ยทำไมวิ่งช้าจังวะ เหี้ยวิ่งช้าโคตรเลย แม่งทำไมวิ่งช้าวะ ทำไมวิ่งช้าวะ เอาละเอาละผมคิดว่ามันจะรอดแล้วนะรอดหรือเปล่า เฮ้ยวิ่งหมอไปแล้วเว้ยตำรวจไปแล้วผมรอดแล้วครับผมน่าจะรอดแล้วนะจังหวะเนี้ยดูแอบก่อนแอบดู เฮ้ย แม่งหลบตรงไหนดีวะไอสัตว์ หลุดแล้ววะเนี่ยหลุดวะเนี่ย หลุดปะเนี่ย เฮ้ยกูนั่งไงวะไอสัตว์เฮียตื่นเต้นเว้ย เฮ้ย พ้นปะวะ กูแอบก่อนกูแอบก่อนกูแอบตำรวจก่อนจังหวะนี้ โอ้แม่งโคตรเนียนน่ะ เฮ้ย โดนปะวะก็ไม่รู้เพื่อนโดนปะวะ เฮ้ย เอาว่าแบบนี้เดี๋ยวต้องส่ง GS A S S ไปหาไอ้เมฆไอ้เมฆมารับ เฮีย ไอ้เมฆไอ้เมฆ ไอ้เมฆอยู่เปล่าวะ ไอ้เมฆช่วยกูด้วย จังหวะนี้ เมฆไอ้เมฆไอ้เมฆ โอ้โหไอ้เมฆ ไอ้เมฆอยู่เปล่าวะ ไปส่งข้อความไม่ได้ไอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เสียวเว้ย
มันยอดมาก
เดี๋ยวเอาโหโทรศัพท์เดี๋ยวทุบทิ้งเลยอะโถส่งข้อความแม่งใช้ไหม ส่งไปดีครับ ง่วงว่ะเฮ้ยโอ้โหง่วงก็ต้องไปนอนดิครับผม แม่งหลุดปากไอ้เหี้ยพูดคำหยาบพ่อแม่ง คือจริงๆอ่ะเอาง่ายเลย คือหลุดปากไม่ได้เว้ย ด่าพ่อด่าแม่ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ว่าพี่หลุดปากเว้ยต้องขอโทษจริงๆฮะ
Okay.
เอาไงดีวะ ทุกคนถ้าหากว่าโดนจับได้เท่าไหร่รู้ไหม21เส้นใช่ไหม21เส้นก็ต่อเท่าไหร่วะ21เส้นก็ คูณ2อ่ะคูณ2อ่ะหลบหนีอีก10อ่ะคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทีแรกว่าจะไปแบบว่าจะไป <laughs> สอบตำรวจที่ไหนได้มาจกสายไฟซะเองสวัสดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เมฆไอ้เมฆมาแล้ว ไอ้เมฆช่วยคุณเดินไปไง
บอกแล้วดีนะไม่ไปเยี่ยวในคุกอะ
เออ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบแล้วไอ้เมฆ
ทำไมขึ้นรถไม่ได้
ขึ้นได้ไหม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 
เอาขึ้นได้ละ
โอเคคาดเข็มขัดด้วยคาดเข็มขัดด้วยเอาละครับคุณผู้ชมครับคอยติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วกันในคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายฮะสวัสดีครับตำรวจบอกมาหน้า
อ๋อว่า
เอาไม่ใช่ฮะ